สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิกจะมา review ลิปสติกของ wetnwild นะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าลิกก็ยังอยากเอามา review ให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ไม่เคยซื้อลองดูเนื้อสีดูนะคะ เพราะว่าจะบอกว่าคุ้มจริงๆเลยที่ซื้อมาเนื้อสีของเขาเนี่ยแน่นจริงๆ แล้วก็กลบสีปากได้ดีมาก มาดูกันที่สีแรกเลย สีแรกเนี่ยเป็นนี้เป็นสี เก้าศูนย์หนึ่ง บี ค่ะ สีติงพิงค์นะคะ ก็ จะเป็นประมาณแบบว่าแบบดูหวานๆ ชมพูหวานๆนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยลิกทาแล้วรู้สึกว่ามันทาแล้วดูโดดๆลอยๆ ต้องเอาผสมกับลิปสติกเนื้อสีอื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบโทนนี้ก็ยังไงอ่าลอง ลองดูแล้วกันนะคะกับสีนี้ เพราะว่ามันก็ทาได้ทุกวันเลย มันเป็นสีชมพูแบบว่า กำลังดีน่ารักน่ารักนะคะ สีนี้เนี่ยสีโปรดเลย สี เก้าศูนย์สอง ซี นะคะ จะเป็นสี โทนนูดน้ำตาลนะคะ คือสีโทนนี้ลิกจะมีอยู่หลายแท่งแล้ว แต่ก็ยังชอบอยู่ยังอยากได้อยู่นะคะ ก็เนื้อลิปของ wetnwild เนี่ย มันจะมีความแบบเป็นเนื้อ matte แต่มันมีความเป็นครีมนิดนึงนะคะ ก็คือ เวลาทาเนี่ยเกลี่ยง่ายทาไม่ยากเลย แล้วก็เวลาทาลงบนปากเนี่ย ปากก็จะดูเงานิดนึง แล้วก็ มันจะคล้ายๆแม็กนะ แต่ลิกว่าของแม็กเนี่ยมันจะมีความ smooth กว่านะคะ เวลาทา แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่ามันทดแทนกันได้ในราคาที่ถูกกว่านะคะ แล้วก็หวยกบสีปากดีมากเลยอะ เนื้อสีเนี่ยดีจริงๆ เวลาทาปุ๊บเนี่ยมันแบบมันให้สีที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ อันนี้อีกสีหนึ่งนะคะที่แนะนำเหมือนกัน เป็นสีออกโทน อ่า ส้มพีชนะคะ ก็คือทาได้ทุกวันไม่เบื่อเลย ลิปของ wetnwild เนี่ยดีว่าทุกสีของเขาอะดูในแท่งอาจจะดูเข้มนะ แต่ว่ามาทาในชีวิตจริงเนี่ยมันทาได้ทุกสีเลย ก็เหมือนกับว่าประมาณว่าเขาเขาอาจจะ ทำให้มัน drop ออกมาสีที่มันแบบว่าสามารถทาได้ทุกวันนะคะ ก็ต่อมาสีที่สี่อันนี้นะคะ จะเป็นสีออกเป็นแดงเชอรี่นะคะ สีนี้ เก้าศูนย์หก ดี Wine Room นะคะ ก็ใครที่อยากได้ลุคที่ดูแบบเปรี้ยวๆหน่อยแบบว่าเออวันนี้อยากเปลี่ยนลุคนะ ก็ ทาสีนี้ได้นะคะ ก็จะแบบมันไม่ได้แบบว่าดูก่ำแดงก่ำนะคะ เพราะว่ามัน เป็นออกแนวเชอรี่นะคะ ทาได้แบบว่า ในชีวิตประจำวันเลย แต่ว่าเวลาทาก็แนะนำ อ่า เก็บขอบปากนิดนึงนะคะ จะได้ดูแบบว่าเออไม่เลอะเทอะนะคะ สีนี้สีที่ห้านะคะ สีเนี้ย อ่า เป็นสี เก้าศูนย์เจ็ด ซี นะคะ Mauve Over เอ้ย Mauve Otter Here นะคะ ก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อ่า สีนี้เนี่ยอยู่ในแท่งมันจะเป็นแบบว่ายังไงอะ ลิอ่าน review อะมันจะเป็นสีม่วงแบบอมชมพูนะคะ ก็ในแท่งก็จะออกแบบออกประมาณนี้ มันดูแบบ เหมือนจะเหมือนมันคล้ายๆสีที่แล้วนะ แต่ว่าพอทามามันต่างกันมากเลยอะ พอมาอยู่บนปากลิกอะมันดูสีม่วงเนี่ยโดดออกมาเลย ซึ่งลิกดูของคนอื่นที่เขาผิวขาวนะ เขาจะเป็นแบบม่วงอมชมพูสวยมาก เนี่ยมันจะสีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าลิกพื้นเพผิวคล้ำไง ปากคล้ำเวลาทาแล้วมันจะได้แบบเออสีโดดออกมาหน่อย คือเป็นม่วงม่วงแบบอย่างในภาพอย่างนี้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ชอบนะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ สีส้มอันนี้เลย เก้าหกเก้า นะคะ สี ยี่สิบสี่ Karat Gold นะคะ สีเนี้ยชอบมากๆเลย มันดูแบบเป็นส้มแบบ อ่า พาสเทลนะคะ ถ้าเกิดอยากได้ที่แบบว่าได้ลุคที่แบบจัดจ้านแบบแน่นๆ ก็ทาซ้ำหลายๆรอบ แต่ว่า อันนี้ลิกทาแบบว่าแบบกลางๆกำลังดีนะคะ กำลังดีก็คือสามารถทาออกไปข้างนอกได้ อันนี้ก็แนะนำนะ สี สีเนี้ยเวลาทาให้เก็บขอบปากนิดนึง ถ้าเกิดทาแล้วเลอะมันก็จะดูแบบ ดูโดดดูลอยเหมือนกันนะคะ แต่ก็สวยดีนะคะ อันนี้ชอบเหมือนกัน อ่า สุดท้ายแล้วนะ ลิกแนะนำเลย ลิป wetnwild เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีจริงๆนะคะ ถึงแม้ข้อเสียของมันเนี่ย ตัวปอกลิปมันจะมีเลอะบ้างเวลาเราปิดนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ นิดๆหน่อยๆ แต่ก็โดยรวมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆ ลองหามาเล่นดูนะคะ เพราะว่า เนื้อของเขาเนี่ยดีจริงๆ แล้วก็กลบสีปากได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับแบบลิปเป็นคนปากคล้ำยังโอเคเลยยังไงก็เพื่อนๆสามารถอ่าน review เต็มๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดที่ติดตามชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย